มา
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอีกแล้วนะฮะ กับ พวกเราสองคนเนี่ยครับใน Minecraft ผจญภัย พาร์ท นี้นะครับผมเราก็มากับพี่เอกก๊อปปี้เหมือนเดิมแล้วนะ พี่ฮาร์ด ฮาร์ดล็อกอะไรครับ
ฮาร์ด ฮาร์ดร็อกเกอร์ครับผม
ล็อกลี เอาเป็นฮาร์ดร็อกเกอร์นะครับแต่ว่ามีตัว Z นะฮะ
เออ มีตัวแซดนะ
<laughs> เป็นตัวก๊อปปี้นะครับผมระวังโดนค่าลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันฮะ
<chuckles> ไม่ วันนี้เราจะมา ปศุสัตว์ครับผมปศุสัตว์
เฮ้อ ในเมื่อเรามีนะครับฟาร์มตรงนี้แล้วนะครับผมเป็นฟาร์มข้าวนะครับ ฟาร์มน้ำตาลนะครับแล้วก็มีบ้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง เลี้ยงสัตว์กันครับผมโดยหน้าที่ของพี่ฮาร์ดเนี่ยคือจะไปนำพาเอาสัตว์เลี้ยงมานั่นเองนะครับผมจะทำการถางป่าตรงนี้ให้หมดไอ้ถางทุยขุดดินให้หมดนะครับผม อ่ะเดี๋ยว
งานถนัดเลยฮะ
เดี๋ยวผมจะขุดดินนะครับแล้วก็ให้ พี่เอกตัวปลอมนะครับไปหาสัตว์มาให้เราเลี้ยงนั่นเองนะ
เลี้ยงสัตว์นี่งานถนัดเลยนะฮะจูงสัตว์เรียกส่งเรียกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อปกติเพื่อนเพื่อนเรียกว่าอะไรฮะ
เรียกไอสัตว์ครับผม
<laughs> นะครับมันก็เลยเป็นงานถนัดของพวกเราทั้งสองคนนะครับปกติเพื่อนๆก็
งานถนัด
เพื่อนๆก็เรียกเราสัตว์อยู่แล้วนะครับผม
<chuckles>
เรื่องสัตว์เนี่ยเราคุ้นชินนะครับ มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อ่ะผมจะทำการถางป่านะครับผม โดยวิธีการที่เราจะ เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาทำกันยังไงนะเราเราแบบ เราจะต้องไปจูงมันยังไงนะครับ
เราต้องใช้อาหารในการล่อมันมาฮะ
อาหารของมันนะครับผม
เออ
อย่างเช่นตัวแพะนี่มันกินอะไร
ว่าแต่ แพะนะฮะแพะกินแพะกินแพะกินอะไรวะแพะกินหญ้าปะไม่ใช่
แพะกินหญ้าถูกแล้วฮะ แล้วเราก็ต้องมี ที่ดินที่เป็น พื้นหญ้าด้วยนะครับไม่งั้นขนมันจะไม่ขึ้น เออนี่คือความรู้ส่วน ส่วนตัวส่วนตัว ถ้าเราไม่ได้มีถ้าเราเลี้ยงบนดินเอ้ยถ้าเราเลี้ยงบน พื้นหิน มันจะไม่มีขนนะครับมันจะเป็นแพะเด็ก มันจะไม่โตสักทีหนึ่ง ทุกคนก็คงจะรู้นะพอเราเริ่มโตเราก็จะเริ่มมีขนขึ้นนั่นเองนะครับ
อืม
<laughs> ขนตรงไหนวะเนี่ย
หมายถึงพวกขนหน้าคงขนหน้าแข้งอะไรแบบนี้
เออขนขนจมูกก็จะเริ่มยาวนะครับบางคนก็จะมี
ถูกต้อง
ขนจักแร้อะไรอย่างนี้นะฮะเออตอนเด็กเราจะยังไม่ค่อยมีขนหรอกเราจะเห่อขนอยู่ช่วงหนึ่งอะนะตอน
อ่า
ที่เราเป็นวัยรุ่น
<laughs>
<laughs> เราเริ่มเป็นวัยรุ่นเราก็จะ
<laughs>
เห่อขน นะครับ อ่าจะมีช่วงหนึ่งที่ รุ่นพี่เราจะเรียกว่าไอเด็กเห่อขน นะครับ ไม่ต้องเม้นนะครับ
ผมจะไปปล้น
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนแบน
จะไปปล้นพืชผักสวนครัวที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้
อันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะรีภาพให้เป็นภาพรวดเร็วนะครับ เพื่อจะให้ คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันเสร็จ โอเคนะครับ สัตว์ล็อตแรกของเรานะครับ ได้แก่ น้องวัวนั่นเองนะฮะ หรือน้องวัวนี่ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ น้องวัว
วัวภาษาอังกฤษเหรอฮะโอ้โห ของถนัดผมเลยผมจะบอกให้ภาษาอังกฤษเนี่ย
เฮ้ย ภาษาอังกฤษนี่เป๊ะทุกคำ
เป๊ะหมดทุกคำครับผม
อย่างคุณหมอ
เดี๋ยวคุณหมอด็อกเตอร์
เฮ้ย แล้วถ้าสมมติเป็นหมอฟัน
อ่า เอ่อ ฟันหมอสิครับผมก็เลยจะรออะไรล่ะฮะ
ทุย เออ แล้วอย่างปลาอย่างเงี้ยปลาภาษาอังกฤษเรียกอะไรปลา
อะไรนะฮะ
ปลา
fish ครับผม
เออ แล้วปลาแบบ ปลามันไม่ว่ายน้ำเนี่ยเขาเรียกปลาปลาอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยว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  อะไรวะ
<laughs> ปลา ปลา ปลามันไม่ยอมไปไหนเลยมันปลามันหยุดอ่ะ
โอ้โหจะจะเข้ามุกนี้อย่างเดียวเลย เฮ้ยวัวมันอยู่ในบ้านไม่ได้มันเดินออกนอกบ้านว่ะ
นี่ไงในข้างหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวหาอะไรที่มัน ทำมาทำที่ให้มันอยู่ ถือของกินมันอยู่วะน่ะมันเดินหามองอยู่น่ะ
ถือล่อมันนี่ไง
อืม
มันเริ่มแบบมันคือเหมือนกับว่ามันเริ่มรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนี่ยังไงไม่ก็ไม่ให้กูแดกแน่นอนมันก็เลยเมินๆอ่ะ
อืม เอาไปใส่ในบ้านแต่ว่าทำแท็บดอไว้ให้มันเดินออก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอแถวเนี้ยแหละ เฮ้ยเจอแล้วนี่เอาลงหลุมไปเลย
จูไม่โจเดเจไปละเลหัวใจ
เฮ้ยเนี่ยวิธีจับวัวโหฉลาดล้ำเลิศว่ะ
คือทำไงนะ
เอามันลงหลุมไง
ตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ทีแรกว่า จะทำเป็น เรียกว่าจะทำเป็นซุ้มนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าทำเป็นแบบคล้ายๆบ้านดินเนี่ย
เฮ้ย
แป๊บเดียวมืดอีกแล้ว มืดไวมากที่นี่ เออโอเคนะครับ นี่ก็ทำการ เคลียร์ หินตรงนี้นิดนึง อย่างวัวนี่เราเลี้ยงเอาอะไรนะเอาหนังมันใช่ไหม ถ้าเป็นแกะ
จะเลี้ยงหนัก
แกะเราจะเลี้ยงเอา เราจะเลี้ยงเอาขนมันใช่
อ่า
ไก่นี่น่าทำออโต้มากเลย <laughs> เครื่องออโต้ไก่
ทำไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้วิธีด้วย
เอ้ยมันต้องไอเดียแล้วไอเดีย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคนี่คือพื้นที่ของเขา อ่าไปเอาวัวเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีต้อนวัวของเขานะครับ คือการทำบันไดให้มันขึ้นก่อนนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งตัว ไม่สนใจด้วย ที่ต้อนวัวก็คือถือเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ คือหญ้าเนี่ยครับที่ได้จาก ข้าวพวกนี้นะครับ ต้อนวัวมา มี
เรียบ
เรียบร้อย อันนี้มันออกได้ มันออกได้
แต่ผมบอกไม่ได้
อ่ะ <laughs> วางบล็อกดิ วางบล็อกก็โดด โดดออกมาด้วย
เฮ้ยโอ้โหยืนทำไมเกะกะอู้
เออ
เอ
แล้วเดินออกมา เดินออกมาเลย ไม่ต้องออกเลย เดินออกมา ทุบบล็อกทิ้ง
เอ
ททีนี้
โอ้โห
เรามีไอ้นี่ไหม เรามีไอ้ carpet ไหม carpet
หา
เอ่อ พรมอ่ะ
เด็กไม่มีอ่ะมันต้องสร้างจากขนแกะนี่
ใช่ใช่ แล้วเอามาวางเอาไว้บน
แต่
บนสีดำเนี้ยสองอัน
โอเคมาแล้ววางตรงไหนจ๊ะ
เนี่ยวางบนสีดำเลยสองอันนี้
ฮะ
โอเค
วางวางวางบนสีดำเนี่ยนะ
ได้ พอเราวางเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะเดินขึ้นไปได้ เอาใช่ไหม ติด
แล้ว วัวมันจะเดินขึ้นมาได้ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
วัวเดินไม่ได้ แต่เราเดินได้ ติดว่ะ เราต้องสูงกว่านี้ว่ะ
มันติดไอเนี่ย
เหมือน เหมือนพื้นมันต้องสูงกว่านี้ หลังคามันต้องสูงกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ดึกแล้วครับ ไปนอนก่อนดีกว่า โอเค ตื่นเช้ามาเพื่อทำงานต่อเลยฮะ เราจะไปขุด พื้นข้างบนนะครับ เพื่อให้เราสามารถ ที่จะเดินเข้าไปใน กรงของเจ้าวัวได้ นี่ดูเวลาจะเดินออกแล้วก็แค่โดดเข้าไปบนพรม แค่นี้นะครับ ไม่ต้องทำประตูเลย เออสบายใจเฉิบ
เฮ้ยเดี๋ยวปลูก ไก่ในบ้าน
ผมผมแก้หลังคาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วไก่อย่างนี้ไก่มันกินอะไรครับไก่ ไก่ในเกมนะ
ไก่เหรอไก่ก็กินไก่ก็อ๋อ
ไก่ในเกมฮะ
<laughs> กำลังจะเล่น ไก่กินไอ้นี่เป็นเอ่อ เมล็ด เปลือกของข้าวสาลีนะหรือในเกมมีชื่อว่า Wheat Seeds
วีซีดนะครับผม
ใช่ไก่กินซีดครับผม
วีซีด วีดนี่ถ้าเกิดว่าเราพูดในเรื่องของแบบในโลกความจริงเนี่ยวีดเนี่ยมันคืออะไรฮะ
มันคือ ข้าวสาลี
อ๋อมันคือข้าวสาลีนะฮะ
ใช่
อย่างนี้เวลาในในเพลงฮิปฮอปเขาบอก smoke weed every day นี่ก็คือเขาก็คือดูด
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือก็คือดูดข้าวสาลี
ดูดข้าวสาลีนั่นเอง อ๋ออย่างนี้นั่นเองนะฮะ
ทุยคนละคนละวีดกัน
<laughs> smoke weed every day ว่ะ เออ ก็ให้น้องๆเข้าใจกันไว้อย่างนั้นแล้วกันนะครับผม การดูดข้าวสาลี
อุ้ยไม่มี ไม่มีไก่
นั้นไม่ผิดครับ
จริงๆจริงๆการเอ่อ เสพวีดนี่เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
ก็คือข้าวสาลีใช่ไหมฮะ
ครับครับผมข้าวสาลีครับ <chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเจอแล้วไก่เจอแล้วไก่
โอเค
มามา มา
อ่าไปพามานะครับพาไก่มา
มาแล้วเอาชิบหายแล้วบ้านอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย ไก่นี่ เคย สมัยก่อนที่เล่นนี่ ยังไงเลี้ยงเยอะจนแบบ เข้าไปในเข้าใกล้แล้วไก่นี่คือเกมแหลกไปเลยอะ
เออคือเราไม่ต้องเลี้ยงเยอะขนาดนั้นก็ได้เราต้องการแค่ ขนมัน จริงๆผมทำเครื่องนี่ได้นะ เครื่องแบบ ฆ่าไก่อัตโนมัติ
เครื่องฆ่าไก่นี่ทำงานโดยเลสโตนป่ะหรือว่าไม่ใช่
เลสโตนใช่
แหม
มาเจ้าวัวเพิ่มประชากรกันดีกว่านะ นี่ครับการผสมพันธุ์วัวแบบ easy เฮ้ยให้มันกินอีกอันหนึ่งได้ไหม เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวนี้ให้ลูกวัวกินเยอะๆมันโตเองได้ด้วยป่ะ ดีครับ เจ้าลูกวัว จงโต เอาหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะ
อุ๊ยลูกไก่
ทำให้ลูกวัว เติบโต เป็นวัวชั้นดี โอ้ไก่เพียบเลยครับ จะทำให้ลูกวัวเติบโตเป็นวัวชั้นดี จงโต เดี๋ยวนี้ โอ้โห ให้จนหมดยังไม่โตเลย ไม่กินเยอะจริงๆ เฮ้ยโอ้โห
เอ๊ะ
ไก่หลายตัวเลยฮะ อันนี้ขุดหลุมให้มันอยู่ไปก่อน สำหรับไก่
โอเค
โอ้ย
อุ้ยเฮียเกือบแล้ว
<laughs> ไก่ก็เกือบ ชิบหายไก่อย่าเพิ่งลง
นั่น โอ้ ตกใจหมดเลย
<laughs> โอ้โห แถว แถวบ้านเรานะครับ มี ลาวาด้วยนะครับผม เอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นข้างล่างนี้ก็เป็นที่ เลี้ยงไก่ไปก่อนนะครับ ตอนนี้
เฮ้ยเรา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 ตักลาวามาทำเป็นที่ทิ้งขยะ ด้วย
อ่า เดี๋ยวผสมพันธุ์มันก่อน ผสมพันธุ์มันก่อน เรียบร้อยนะจ๊ะ
โอ้โห ข้างใต้บ้านเป็นลาวาจริงด้วย ไม่ได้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  ระวังระวังระวัง เฮ้ยหรือว่าข้างล่างเป็น ดันเจียน ไม่ใช่
ไม่น่าใช่อ่ะ ตรงนี้ไปได้ ไปไม่ได้
เอาบล็อกต่อลงไปได้ไหม
ตรงนี้ไปได้ ไม่ใช่ดันเจียนเป็นแค่ ลาวาเฉยครับ ตัดมาหนึ่งอัน โอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราจะ ทำที่ทิ้งขยะนะครับ แต่เราจะไม่ทำใกล้บ้านเนาะ เพราะว่าบ้านเราจะไฟไหม้นะ บ้านเราสร้างจากไม้ ครับ ที่ทิ้งขยะของเรานั้นจะอยู่บริเวณไหนดี บริเวณไหนดีฮะ
ถ้าไว้ใกล้บ้านมันจะไฟไหม้ยังไงอะ
บริเวณ ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นจุดทิ้งขยะ ไฟไหม้อย่างแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าแน่นอน แล้วเราก็ทำเป็นสแลบมาฮะ สแลบต้องทำจากอันนี้ Copper Stone Slab
โรงปศุสัตว์นี่เราจะใช้เป็น บล็อกไม้ไหม
บล็อกไม้เหรอ ก็ได้นะ นี่นะ เราจะเดินลงไป ในลาวาไม่ได้ฮะ แต่ว่าเราสามารถทิ้งของลงไปได้ อย่างนี้เป็นต้น ครับ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะของเรานั่นเองนะจ๊ะ ง่ายๆ easy ชิวๆ เรามีลาวาแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะสร้าง ที่ทอดไก่อัตโนมัติได้ด้วยฮะ
อืมยังยังยังไงนะ
<laughs> ทอดไก่
อันนี้ อันนี้คือทอดได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาเหรอ
เออ ทอดไก่อัตโนมัติครับผม แต่ว่าอยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำยังไง ติดตามชมต่อไปครับ
ไง
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เออ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาครับ ยังไม่ทำให้ดูหรอก ฮิฮิฮิ เพื่อนๆบอกกูไปดูช่องอื่นก็ได้ ช่องอื่นเขา
เฮ้ย ไม่ได้ดิต้องรอดูช่องเรา
<laughs> ช่องอื่นเขาทำให้ผมดูแล้วพี่ ผมรู้แล้ว เยี่ยม โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างสะพานนะครับ ยาวไป ขึ้นไปฝั่งนู้นนะฮะ เพื่อไปฟาร์มของ ได้สะดวกนั่นเองนะจ๊ะ โอเคสะพานสร้างจากตรงนี้แล้วกัน ไม่น่าพอฮะ
แต่ก่อนเวลาเล่นผมใช้วิธีถางป่า โดยการเอ่อใช้อะไรนะ
อืม
ฟลินต์
อ่ะฮะ
จุดไฟเผาหมดเลย
เฮ้ย ใช้ฟิน
มันเป็นเอ่อฟลินต์อะไรวะ
อ๋อไฟแช็กกันเหรอ
Flint and Steel
เออ
ใช่ จุดทีแล้วก็ลามไปยาวๆเลย
ลามไปบ้านเราด้วย
<laughs> โมเมนต์ ที่ชอบเลยในเกมนี้นะคือตอนที่ลงไป Nether
อ่าฮะ
เวลาลงไปทีไรแล้วแบบตื่นเต้นทุกทีว่าเราแม่ง จะไปเกิดใกล้ปราสาทหรือเปล่า
เออ เอาจริงตอนนี้ก็ ตื่นเต้นแล้วนะ ขนาดยังไม่ Nether นะ มอนยังโหดขนาดนี้
เออ โคตรโหด
งั้นหน้าที่ไปหาแกะก็เป็นของฉันสินะ จะไปหาแกะครับทุกคน ทุกคนมาดูว่า ผมจะหลงป่าหรือเปล่า เอานี้ไปด้วย ฉันจะไปหาแกะแล้วนะ เจอแล้วฮะ เจ้าแกะ
เอามันมา
แกะพวกนี้เนี่ย
ครับผม
เราจะเอาไว้ทำสี ก็ทำเป็นแบบ เฮ้ยหมาก็เดินตามมาด้วยหมามันไม่ได้กินแครอทเหรอ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว <chuckles> ม้าอะไรกินแครอท
แล้วหมาหมามันกินแครอทไหมอ่ะ
<chuckles>
หมาเจ้าแกะ สรุปว่ามึงเป็นแกะหรือมึงเป็นแพะบอกมาซิดีๆนะ เฮ้อ
เอ้ยเออผมเคยเห็นมอสมอสเอ่อมอส
มอสปฏิภาณปัทวีการ
เออทุยอันอันอันนั้นมอสมอสไอ้นี่เออหมีอะไรวะแพนด้ามั้งถ้าจะไม่ผิด
อ๋อ มีเยอะแยะโอ้มอสอะเยอะเลย
เออมอสหมีแพนด้าอุ้ยโคตรน่ารัก ตัวใหญ่
ผมนั้นชักชักอยากจะเห็น
อยากจะเห็นหรือดูตัวเป็น
อยากจะเห็นหมีเห็นหมีอ่ะให้กินก็ได้แต่ฉันจะขังแกไว้ในนี้แล้วนะ
ฮึบฮึบ
ได้แล้วนะครับแกะสองตัว เอา carpet ไปวางแล้ว carpet carpet แปลว่าอะไรครับคุณฮาร์ด
Carpet แปลว่า พรมฮะแปลว่าพรม
อ๋อโอเคครับคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เราได้สร้างฟาร์มนะครับสองอย่างแล้วนะครับไม่ใช่ฟาร์มชั่วกับความเร็วนะครับมันเป็นฟาร์มสัตว์นะครับของเราทั้งสองคนนะครับอ่าทั้งวัวทั้งแกะนะครับแล้วก็ได้ไก่มาด้วยนะครับบอกได้เลยว่า
<laughs> ฟาร์มสัตว์
part นี้เนี่ยเราอิ่มหนำสำราญกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ part หน้านะใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับคลิปลงวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์เราหยุดนะฮะแล้วก็วันเว้นวันเนาะโอเคนะครับแล้วก็มีโอกาสพวกเราสองคนอาจจะมาไลฟ์สดให้ดูกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่าม้าเร็วยังแพ้ลาครับผม
ฮะอะไรนะฮะ
ลาไปก่อนครับลาไปก่อนบ๊ายบาย
<laughs> สวีดาครับผม
บายครับ